โอเคครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาผู้ข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มไม่ขอออกเฟรมนะนะครับก็กาลังเก็บสีติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็เก็บสีชุดติดตั้งนะครับวันนี้เรามาติดตั้งที่อําเภอบางน้ําเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับเป็นพ่วงข้าง VAP นะครับราคา1 6 0 0 0ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ราคา1 6 0 0 0เนี่ยลูกค้าเลือกที่จะเป็นลายเบาะลายสปอร์ตนะครับ ตะก,ก้าด้านหลังไม่ไม่เอานะครับขอเป็นเบาะลายสปอร์ตนะครับก็ราคา1 6ึ0 0หมื่นะครับ,ก,ราา 16, รบก็จะเป็นยางใหม่แม็กใหม่มชโช๊คใหม่นะครับเอ่อยางใหม่แม็กใหม่โช๊คใหม่นะครับเป็นยางเบอร์เดียวกันกับตัวเว็บ125ปี2023เบอร์เดียวกันเลยครับแม็กเดียวกันยางตัวเดียวกันเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคันนี้ลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าเอา่อซื้อ ป้ายแดงมาจอดรอพ่วงข้างช่างตั้มเลยนะครับก็จะประมาณนี้พ่วงข้างช่างตั้มก็จะมีผีเสื้อสามตัวนะครับก็มีเบาะพิงด้านมอเตอร์ไซค์ให้นะครับมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคันนี้สีดําแดงนะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้ตัวนี้นะครับมีให้ด้วยนะครับมีเหล็กตัวเอสจับกันตกฝั่งคนขับนะครับเหล็กจับกันตก ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็มีนะครับด้านหลังตรงน้นก็มีเห็นไหมฮะประมาณนี้เลยนะครับเบาะก,ก็จะเบาะสีแดงลายสปอร์ตนะครับพ่วงข้างก็ดําแดงนะครับพื้นนะครับก็จะไม้อัดกันน้ํา บุด้วยแผ่นยาง PVC นะครับแผ่นยาง PVC นะครับแผ่นยาง PVC ประมาณนี้ประตูเปิดด้านข้างนะครับไม่ใช่เปิดทิ้งลงนะครับซึ่งจะขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะครับตัวนี้มีประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะขึ้นลงตอนนี้กําลังเก็บสีอยู่กําลังเก็บสีอยู่นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนะครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ o u t u b e t i k t o k เฟซบุ๊กหน้าเพจ Facebook เจอแน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนิดนึงนะครับก็สีแดงสดใสสวยงามเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับ